สวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ใน แอปนะครับไทยเชสดูเอลนะครับมาพบกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ไปครับ เปิดเม็ดขึ้นไปนะครับเจอม้าโยงขวานะครับ นะครับ ไปครับ ถอยม้าออกนะครับ โคนไปครับ เปิดเบี้ยนะครับตำแหน่งชอช้างขึ้นไปนะครับ ระเบิดเบี้ยปูสามขึ้นไปอีกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ ดีนะครับ เบี้ยสูงไปครับ นะครับแล้วก็ เดินโคนนะครับ ม้ามา มาทำอะไรนะครับ ไปครับ ม้าเทียมไปนะครับ เปิดเบี้ยไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ขยับขุนนะครับ ขึ้นไปครับ เอาเรือมาอีกหนึ่งลำนะครับ ขุนหลบไปตำแหน่งนี้นะครับก็ อืม โคนครับโคนขึ้นไป โคนขึ้นไป เบี้ยเราจะขาดไหมนะครับ เบี้ยดีกว่านะครับ ไปครับ เบี้ยคู่กลางขึ้นไปนะครับ ก็ ม้าขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง เรือนะครับ ไปครับ เปิดโคนขึ้นไปครับ เอาเรือมาในตำแหน่งนี้นะครับก็จิ้มนะครับ จิ้มสูงไปเลยนะครับ ไปครับ ฝังสูงนะครับ กินนะครับ กินก็ ฝังสูงไปนะครับ ระเบิดขึ้นมาแล้วนะครับระเบิดขึ้นมาก็ กินนะครับ กินขึ้นไป ครับเดินนะครับ โคนขึ้นไปไล่ก่อนนะครับโคนขึ้นไปไล่แล้วก็ตำแหน่งต่อไปนะครับก็ ม้าขึ้นไปดีไหม หรือว่าเป็นโคนนะครับ โคนดีกว่านะครับ ไปครับ วิ่งขึ้นไปครับ มาแล้วครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ อืม ค้ำเบี้ยไปก่อนครับ เม็ดสีขาวไหลได้นะครับ กินนะครับ โคนมานะครับโคนมาก็ไม่เป็นอะไรนะครับ โคนมาก็เอาม้าไปผูกนะครับ เอาม้าไปผูกม้าไปผูกครับ เขาต้องเอาเรือมากดก่อนนะครับ เรือมากดทีนี้เราก็ไปนะครับ ไปครับโคนไปครับ กินเราแล้วนะครับไปครับ โคนไปหนึ่งตัวนะครับ เอาม้ามาจับเบี้ย นะครับ ไปครับผูก กินแล้วนะครับ กินตำแหน่งนี้ก็ เราเอาม้าไปจับเหมือนกันครับไปครับ เอาม้าไปจับ กินเบี้ยเหมือนกันนะครับ ถอยเม็ดไปผูกนะครับ อืม ถอยเม็ดไปผูกก็ ไปครับ ม้าขึ้นไปอีกครับ ปักโคนขึ้นมานะครับก็ไม่สนใจใยดีเราเลยนะครับ ตำแหน่งนี้ครับก็ อยากกินก็กินไปนะครับ เรือมากดขุนครับ กินเราเลยนะครับตำแหน่งนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไปครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็โคนก็จะถอยหลังนะครับ โคนจะถอยหลังก็เราก็ ลุกไปหนึ่งที ยังไม่ให้นะครับ ยังไม่ให้กลับมาง่ายๆนะครับ จับเบี้ยนะเอาม้ากินได้ไหม ไปครับ ลงทุนเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับกินไปครับ หงายไปครับ ผู้เล่นยอมแพ้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับโอ้ผู้เล่นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ